เอา
ท่านผู้ชมมีดเพิ่นคักขนาด มีดแม่เฒ่าไปหาของบ่
หาหน่อไม้หาเห็ดนั่นเลย
หาเห็ด แบบเขาจะมาอยู่ดนๆนี่ก็เขามาจับจองแบบคล้ายๆว่าทางหญ้าทางหยังไว้นะท่านผู้ชมแต่ก็ ใส่หัวใส่หยังอ้อมไว้จังซี่นะรักษาไว้ว่าสิซะแต่ก็บ่ทันได้มีหนังสือหยังดอกท่านผู้ชมเอ้ย ก็ ประมาณนี้ท่านผู้ชม10-20 ล้านประมาณนี้แหละ ก็ 3,000 บาทเอ้ย30,000 บาทเนาะน้องเมย์เนาะ 3-4 หมื่นก็บ่แพงท่านผู้ชมกินเอาข้าวโป๊ะไว้เพิ่นได้เอื้อย
นี่เด้ลูกเพิ่น
อ้ายแก้มตุย
มาเรียนแถวเรียนแถวกินน้ำมะพร้าวมา
มาลูกมามาอ่อน
น่ารักจังเลยเอาหัวมันเป็นยัง
มาไผร้านแม่ตะพิมพ์หันมา
ขี้ควาย
เออเจ้า
ฮะหัวก็เป็นเกล็ด
ได้ละ
เออมันเป็นขี้ข่วยขี้
มื้อนี้ก็เป็นวันที่ดีเนาะขอบใจไอแซนเด้อช่วยเหลือแบ่งปันครอบครัวแม่ทับพิมพ์อีกแล้วเนาะแม่ทับพิมพ์ผู้ที่เฒ่าๆเลยท่านผู้ชมที่ติดตามน้องนาตลอดนี่น่าจะเข้าใจเนาะท่านผู้ชมใดที่ติดตามของเราตลอดน่าจะเข้าใจว่าน้องนาหมายถึงไผแม่ทับพิมพ์เพิ่นมีอายุ80ปลายปีเด้อท่านผู้ชมที่เพิ่นเลี้ยงหลาน8คนคนเดียวเนาะ เลี้ยงหลานแต่ว่าลูกสาวเพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดหยังเพราะว่ามีลูกแต่ละปีแต่ละปีไปเลยท่านผู้ชมเอ้ยเดี๋ยวนี้ก็ คลอดลูกใหม่อีกแล้วเนาะหาก็ได้2 เดือน ได้สมาชิกใหม่อีกแล้ว ลูกเพิ่นก็ได้เลี้ยงลูกต่อไปอีกส่วนแม่ทับพิมพ์ก็ หาของป่า เลี้ยงหลานต่อไปอีกเนาะมื้อนี้น้องนามาซื้อ มักและแซงแล้วก็ซื้อข้าวซื้อนั่นมาให้เพิ่นปัจจัยจากไอแซนเนาะ เดี๋ยวซื้อบักและแซงอยู่นี่ท่านผู้ชม
น้องอายะเตรียม น้องอายะกำลังเสื่อมสวยท่านผู้ชมสบายดีเด้อสบายดีท่านผู้ชมมาทุกคน มักละแซง มีจะได้เอาแก้วขึ้นก่อนเนาะอยู่นอกมีเพลงนะผู้ชม มักละแซง
อะไรจริง คือแม่ซื้อนั่นซื้อนี่เลยเป็นเบิร์นบอล
เอาซื้อหลายอย่างดีอันนี้มียาเด้ มีน้ำมะพร้าวเด้
มีเท่านี้ท่านผู้ชมเพิ่นว่าเดียวนี้เงินบาทขึ้นหลายบ่กล้าซื้อมาหลายเพิ่นว่ามีเท่านี้ก็เลยเอาเบิดได้แต่เท่านี้ท่านผู้ชมเอ้ย ตอนนี้น้องนาอยู่หลัก8กำลังจะเดินทาง เอาเครื่องเอาของไปส่งแม่เฒ่าพิมพ์เนาะอยู่หลัก8อันนี้คิวรถบ้านเมืองโค้งหรือว่าเวียงจันทน์หยังก็มีเพิ่นเอิ้นว่าคิวรถสายใต้เด้อท่านผู้ชมเด้อ ซื้อเครื่องซื้อของให้แม่เฒ่าพิมพ์เป็นที่เรียบร้อยแหละ ข้าวน้ำทำปลาท่านผู้ชม แบ่งปันช่วยเหลือผู้ที่ อดมื้อกินมื้อท่านผู้ชมเอ้ยก็ขอบใจทางไอแซนหลายๆเด้อตอนนี้น้องนาก็มากับน้องเมย์น้องยาย่าเนาะ เดินทางท่านผู้ชมเอ้ย เดี๋ยวหอดหมู่บ้านแม่ทับพิมพ์จะถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อนึงเด้อท่านผู้ชมเด้อชื่อหมู่บ้านเพิ่นก็แม่นน้องฮูดิ้งท่านผู้ชม บ้านน้องฮูดิ้งเนาะแต่ว่าหมู่บ้านนี่ก็ บ่ทันได้มีพ่อบ้านเทื่อท่านผู้ชมเอ้ยเพราะว่า ดินที่แม่ตาพิมพ์อยู่หั่นก็ เป็นดินที่จับจองแต่ปี2004พุ่นท่านผู้ชม ก็มาอยู่จนฮอดปัจจุบันนี่เนาะ คันสิเว้าง่ายๆแล้วก็บ่ทันมีหนังสือหั้นแหละท่านผู้ชมเอ้ย โตหม่องเพิ่นอยู่หั่นเพิ่นก็อยู่นำคนที่เขาจับจองอีกเทื่อนึงนะขออยู่นำคนที่จับจอง ก่อนหน้านั้นมาแล้ว แต่ว่า ก็ บ่ค่อยมีน้ำแน่ ก็บ่ได้ปลูกผักปลูกมีคันได้ปลูกผักปลูกมีก็พอได้กินอยู่ดอกท่านผู้ชมเอ้ย เพื่อนแม่ตะพิมพ์จะบ่มีน้ำบ่มีไฟใช้เด้อท่านผู้ชมเด้อ
กินน้ำห้วย
ท่านผู้ชม แม่นกินน้ำห้วยเนาะ เป็นตาอิตนแหละท่านผู้ชมเอ้ยเห็นหยังในป่าในดงก็พอได้เก็บมากินหั้นแหละที่สำคัญก็ขาดข้าวหั้นแหละ ก็ดีใจที่ไอแซนก็ช่วยเพิ่นตลอดเนาะ สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่เบิ่งพวกเราตลอดน่าจะเข้าใจเนาะแม่ตะพิมพ์เป็นตาอิตนท่านผู้ชมเอ้ย เลี้ยงหลาน8คนออกมาอีกแล้วคนหนึ่งแห้งยุ่งยากไปอีกเนาะ ขนาด8คนยังบ่พอกันกินเลยท่านผู้ชมเอ้ยเพราะว่า แม่ตะพิมพ์ช่วงนี้ก็บ่มีหน่อไม้ปกติแล้วแม่นกินแต่กับหน่อไม้ท่านผู้ชมเอ้ยกินหน่อไม้แทนข้าวเนาะปกติ เพราะว่าแถวนั้นเขาเจ้าจะบ่ได้เฮ็ดนาเฮ็ดหยังมันเป็นแบบเขตแห้งแล้งนะท่านผู้ชมมันเป็นแบบ
น้ำปู
แม่นเทิงภูก็ว่าได้เนาะ อ่ะ ใครมักคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยท่านผู้ชมเด้อแบ่งปันช่วยเหลือคนทุกข์คนยาก คนขาดเคินหลายอย่างแบบจังซี่เนาะ อ่ะขอตัวเดินทางก็เด้อท่านผู้ชมเด้อฮอดหมู่บ้านเพิ่นน้องนาจะถ่ายให้เบิ่งอีก เทื่อหนึ่งเนาะว่าจะเป็นแนวใดแหละก็บ่ได้ไปหาแม่ตาพิมพ์โดนได้ท่านผู้ชมเอ้ย ช่วงนี้ก็ฝนตกบ่ฮู้ว่ารถเฮาจะเข้าได้ฮอดเพียงใดเนาะอ่ะเดิน ทางก็เด้อท่านผู้ชมเด้อ หอดจะถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะ บาย อ่ะท่านผู้ชมตอนนี้ก็ ฮอดหมู่บ้านแม่ทับทิมแล้วเนาะ สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ถามว่า ดินอยู่ประเทศลาวแพงบ่จังซี่เนาะ ก็คันแถวนี่ก็บ่แพงท่านผู้ชม มันเป็นแบบดินที่แบบเขาเจ้าจับจองมาแต่ข้าวแต่กี้แต่ก่อนนะ แต่หลายปีที่แล้วเนาะ แต่ ปี 2000 หรือว่าปี 1000 ก็มีท่านผู้ชมเอ้ย เพิ่นก็อยู่กันมาโดนจังซี่เนาะบางทีเขาเจ้าก็ขายให้คนรุ่นใหม่คนปัจจุบันนี้ขายให้10-20 ล้านคือแบบจังซี่ท่านผู้ชม แบบเขาจะมาอยู่ดนๆนี่ก็มาจับจองแบบคล้ายๆว่าทางหญ้าทางหยังไว้นะท่านผู้ชมแล้วก็ ใส่หัวใส่หยังอ้อมไว้จังซี่นะรักษาไว้ว่าสิซะแต่ก็บ่ทันได้มีหนังสือหยังดอกท่านผู้ชมเอ้ย ก็ ประมาณนี้ท่านผู้ชม10-20 ล้านประมาณนี้แหละ ก็ 3,000 บาทเออ30,000 บาทเนาะน้องเมย์เนาะ 3-4 หมื่นก็บ่แพงท่านผู้ชมแต่ว่าถ้าไปเรียนหนังสือนี่น้องนาก็บ่มั่นใจว่า
แม่น
สิตกเท่าใดเนาะ เฮาย่างเข้าไปบ่เดี๋ยวนี้ เพื่อนแม่ตะพิมพ์การนั้นท่านผู้ชมหญ้าปงหลายเนาะ ไปด้วยหลายบ่น้องเมย์
ได้
ได้อยู่เนาะ
คูดไปเลย
<laughs> ขุดไปเลย ช่วงนี้ฝนตกท่านผู้ชม จะเป็นแบบจังซี่ หญ้ากระปุงออกมา นี่แหละเขาเจ้าก็มาอยู่จังซี่ท่านผู้ชมเอ้ย เขาก็เริ่มพัฒนาแหละแถวนี้เนาะตะกี้เป็นหญ้าเป็นป่าเป็นดงเบิดท่านผู้ชมเอ้ย เดี๋ยวนี้เขาเจ้าก็เริ่มมาอยู่จังซี่แหละอยู่แบบจับจองอยู่ไปซื่อๆนะท่านผู้ชม
คอยนำมักจับ
อยู่ไป นี่เฮือนแม่ตะพิมนี่ก็มีหลังหนึงเขาจะมาปลูกข้างเฮือนแม่ตะพิมเด้ ก็เป็นแบบนี้ท่านผู้ชมเดี๋ยวแม่ตะพิมเขาก็จะกินน้ำตกตาดมันจะมีน้ำตกตาดอยู่หันน้องนาเคยมาดินเนาะ อยู่หันจะมีน้ำตกตาดเพิ่นก็จะกินน้ำตกตาดนั่นแหละท่านผู้ชม อ่ะ ลองเบิ่งน้ำกันว่าแม่ตะพิมพ์อยู่บ่หรือว่าเพิ่นออกไปหากินเนาะ จะมียาดมแน่น้ำมะพร้าวให้น้องๆแน่เพิ่นมีร้านหลายคนท่านผู้ชม อ่ะของหลังรถเนาะ ป้าน้องยาย่าขนสวยกันมากับน้องยาย่ากับน้องมี่เด้อมื้อนี้เด้อท่านผู้ชมเด้อ
มื้อนี้โชคดีเข้ามาฝนบ่ตกท่านผู้ชม ฝนตกหลายมื้อแล้วเด้อ
แม่นโอ้เย็นขนาดท่านผู้ชม นี่ก็จะก็เริ่มมาอยู่ อบอุ่นกันหลายแต่ตะกี้อันหัวค่ำน้อยหนึงนี่น้องนากับน้องมี่บ่กล้าอยู่เด้ฝ่าออกไปเนาะเพราะว่ามันเป็นป่าแล้วก็เงียบท่านผู้ชมเอ้ย
แม่น
ก็จะมีผู้ไอ้เพิ่นอ่ะน้องยายาถือซอยแหน่
เห็นแบบๆแล้วท่านผู้ชมแล่นมาแต่พุ่นละเอ้ยตาดีโต
ไป
นี่
เดี๋ยวหูเลยเพิ่นสงสัยไปหากินอะ
เฮือนลับจังหน่อย
เอาตัวนี้พี่จับให้เองมัน จะ มีเครื่องน้องนาแน่นะนี่เนาะอ่ะน้องยายา เดี๋ยวพุ่นเดินมาเดี๋ยวพุ่นเดี๋ยวไปน้องมี่อันย่างเข้าไปก่อนก็น้องยายาไปย่างเข้าไป
แม่นเบิดบ่นี่
ย่างเข้าไปไหนเด้อ เดี๋ยวน้องนาสิเก็บเผื่ออย่าน้องยายาบ่จับมันมีของน้องนาเนี่ยเนาะ
โอ้เพิ่นจูดได้เนาะเท่านี้นะ ตะกี้มาเป็นหญ้าแต่ท่านผู้ชมบ่ฮู้เนาะว่าเขาเจ้าสิล้อมแบบมีมักจับจั่งซี้ ขี่รถมา รถอันนั้นหมด กงหัวหมด เว้ยมาน้อยน่ารักแท้เพิ่นซ้อมเบิ่ง ว่าไงเจ้าหมาน้อยอุ๊ยย้าน <laughs> สบายด
โอ้สบายดีลูก
ีสบายดีแม่เฒ่าพิมพ์
สุขภาพเข้มแข็ง
สบายดีทุกคน
สบายดีเลย
มาแต่ไสนี่เฮ็ดแลนมาแต่พุ่น
โอ้ยไปเบิ่งมาตองแล้วไข่เขาเอาม่วงเล่าเก็บมาตะโกกเล่าดอก
โอ้นี่ไอ้แทนให้เอามาให้เขา
อ๋อ
โดย
ข้าวเหนียวข้าวเจ้า
โอ้
ไอ
แม่
ย
แซนเหมือนเดิม
เฒ่า นี่เอา
เด้อลูกเอ้ย
นี่ร้านแม่ทับทิม8คนท่านผู้ชม
ไข่ลูก เดี๋ยวมันมาบอกไข่บ่ตีบ่แดงอยู่เลย
โอ้ไข่ยังไงบ่ห้วยสิบ่ติดกันบ่แหละบาดนี้
โดยไข่ โอ้ยมันบัดทั่วโลกเลยลูก
วัดทั่วโลกเลยเนาะ
ไปเบิดเลย โดย
เบิ่งเอายาดมมียาดมน้ำ
ช่วงนี้ฝนตกตลอด
ไข่ เบิดทุกคนเพิ่นมาท่านผู้ชมเอ้ย
ไข่วัดแล้วลูกเอ้ย
เอานมยา
แจ้นเด้อลูกเอ้ยแม่ถอนจะขอยากินยาอยาก
เบิดอีแล้วบ่ยาค่ะ
ไข่ เบิดแล้ว
เอามาให้ตอนนั้นเบิดแล้วท่านผู้ชมเพิ่นว่า
เบิดแล้วจนแม่สุดก็ให้เงินแม่ก็ขอกับความเชื่อลูกจ้า
ไอ้แซ่ ไปขอเงินไผ
เขามาก็ขอเขาไปที่พระเจ้าขอเอานี่ได้ลูก
บ่มีเนาะ
ซื้อยาไม่ร้านกินบอกว่าบ่มี
นี่
เด็ก
ตามไปที่ซะ
ความมาดุมันยัดมันยัดนะ
เหลือกะคนข้างบ้านแน่ท่านผู้ชม
โดย
มีร้านเพิ่นโอ้ยหลายขนาดนี่ผู้หอดใหม่นะให้ท่านผู้ชมเบิ่งแน่
นี่ร้าน
คือบ่ใส่ส่งแน่
เอ้ย มากินเอาข้าวโป๊ะไว้เพิ่นได้เอื้อย
นี่เด้ลูกคน
อ้ายแก้มตุ้ย
นี่ลูกคน
มาเรียนแถวเรียนแถวกินน้ำมะพร้าวมา
มาลูกมา โอ้ย
เอาหัวมันเป็นหยัง
มาไผร้านแม่ทับทิมหันมา
ขี้ควาย
เออเจ้า
ฮะหัวคือเป็นเกล็ด
ได้ละ
เออมันเป็นขี้ควายขี้
จะลาวดิลูก
เอาเป็นที่ขวยขึ้นมา
เขาเอิ่นว่าขี้ข่วยเนาะเอื่อยเนาะ
แมน
โอ
เขาเอิ่นว่าขี้ข่วยเป็นแบบแค่ขอดมาแต่ในท้องเนาะเขาเอิ่นว่า
้
แม่นบ่ท่านผู้ชม
ว่าจะขอนมเสริมเหมือนแน่นี่เนาะ
เออแบบว่า
เป็นยัง เป็นยังกินนมบ่เอื่อย
แมน
ยังกินนมเนาะผู้นี้เนาะ
น้อง เอากัน4 เดือนนี่ลูกจะมาข้าวนั่น
โอ้ย4 เดือนเนี่ยผู้นี้ไวขนาดท่านผู้ชม
ไวขนาดเนาะ
ตอนนั้นยังมางานกรรมเพิ่นอยู่
มากำนี้ดินไผ่นี่ลูก
ว่าจะขอนมเสริมคน
เลยเอาแดกแซงไหมเท้าหมกม่วงซุกแน่นี่เห็นบ่
โดยโดยโดย
ม่วงซุกเขาเจ้าเขาเนี้ยเด้อ
โดยจะว่าโอ้ยขึ้นหอดบุหอดเต้าดิไข่น้ำหาหอนจริง
บ่นี่ บ่แม่นของกินเพิ่นแน่
บ่แม่นของลิ้นอย่าดม
เออบ่แม่นของกินเอาแม่เท้าเอาไว้จักหน่อยเพิ่นกินนะ
เอาใส่ถุงเสื้อไว้เป็นลมเป็นแรงเข้าป่า
ไม่เท่าความบางของแว่นไม่ชื่น
พอได้แบบดมสดชื่น
อ้าวผมขอบใจได้เด้อลูกแซ่เนื้อแต่อยู่ดีแม่ทุกปากเข้มแข็ง มีหมู่หมันคนเยอะเด้อลูกเป็นห่วงเป็นใยแม่เฒ่า
เอาได้มาข้าวผู้ละกองเด้อ เอาผู้ละกอง
แม่เฒ่าก็ดีมุกดีใจน้ำแดลูกเอ้ยเฮ็ดจะได้ล่ะ
เอาผู้ละกองเด้อ
บ่ถึงแม่เฒ่าแม่เฒ่าก็บ่เป็นห่วงเจ้าอยู่
ผู้ละกอง
มุกขอบใจเด้อลูกเอ้ยสาธุให้มันเยอะ
เอาเรือให้ผู้ใหญ่
สุขภาพจะเข้มแข็ง ต่อหน้าไปเด้อลูกเอ้ย
ได้เนาะ
ที่มือบอกโจกให้จะถึงไว้ไว้ลูกขาค้ายง่ายเมื่อจะสุกจะมานจะร่ำจะรวยเด้อสนาเทินก็ได้เด้อเด้อ
โดย
ลูกนาก็ลูกอีสังลง
น้องเมย์ค่ะผู้ชมเอ้ย ลืมน้องเมย์ตลอด
ล่า
มาทุกครั้งก็มานำกัน
ล่าสุดลืมน้องเมย์
ซื้อมันสวยแห่งไหน
น้องเมย์น้องเมย์เดี๋ยวผู้สะ
เอา
นี่เอ
ดำ
้
มานำให้มันซื้อน้องยาย่า
ย
เออ
บ่
ไปซะละดิ
เพิ่นมาซอยน้ำมื้อนี้
ใช่ลูกบ่ลูก
เพิ่นมาซอยผู้ไม้เอื้อยเป็นเอื้อยของขน่อยเอง
บ่ โอ้เพิ่นมาซอยโดยลูกย่าย่าเอ้ย
น้องยาย่าชื่อเพิ่นไปใช้แหละเพิ่นอยากอายแน่ได้ไปดีเดี๋ยวบ่จัก
ก็มองขอบใจเด้อลูกเอ้ยมันคำสู้เจ้าอยู่ดีแม่งลูกสุขภาพเข้มแข็ง
เออ โอ้อันนั้นน้องเมย์สบายดีอ้ายไปหายังเด้ได้อยู่บ่
ไปเฮือนทั้งจ้า
กำลังสิเข้าป่าบ่ได้เพิ่นว่าท่านผู้ชม
ต้น
เขาจะไปหายังแม่เฒ่า
ไปหายิงนกยิงงูไปกันแน่ลูกเจาะกินน้ำปลาน้ำลง
ก็พอไหลอยู่บ่
ได้ก็ได้บาดบ่ได้ก็บ่ได้เอ็นตี้ลูกเอ้ยเฮ็ดจังได หากินปูกินหอยไปนี่มันเฒ่าได้เลยลูก
ใส่ เอาแพงกินกินกินจนแข็งแห้งโอ้มันเป็นแบบฟ้าไข่เอาบ่เออเอาไข่ไข่กินเพิ่นเบิ่งเพิ่นดีใจได้กิน
ไข่แล้วมีอันแทงอยู่นะ
เห็นได้กินเนี่ยเพิ่นก็ดีใจ เอาไข่บ่ทันได้
มันโดดเนี่ย
เออเห็นดูดเนี่ย อะ
เอาไข่มันข่อยว่า
ว่าแม่เฒ่าไข่บ่เป็นบ่
ไปบ่เป็นจ้ะ
ไข่บ่เป็น
บุญบาทเจ้าสิได้ไปดิดน้ำเพิ่นอยู่บ่ลูกเอ้ยไข่น้าวร้ายแล้วก็ย่านซอยแล้วก็
เออรักษาสุขภาพเด้อแม่เฒ่าเด้อ
โอ้ยท่านจะไปแม่เฒ่าก็มักม่วนได้
ไข่ยังใหญ่เบิดที่
ไปเบิด
อืม ไปเบิดที่
มันกูรังเฮือนมันซะ
ก็ว่าแล้วช่วงนี้ฝนทุกมื้อแด่ฟ้าก็ล่มลมแล้วก็หนาวๆท่านผู้ชม
ติดกันเด้เนาะแม่
ก็ยามนี่ไหมว่ามันหนาวยามเดือนหาฉันที่ว่าเฮาสิฮ้อนมันมากลับ
เนาะ
แม่น
หนาวนี่ที่คอมันสิเป็น
อากาศแบบเปลี่ยนเนาะแม่เฒ่าเนาะ
อากาศมันเปลี่ยน
ปกติแล้วเดือน4เดือน5แบบจังซี่นี่
สื่อๆเขา
แม่นอันนั้น จะร้อนอันนี้ลมหนาวเป็นไข้เบิดทีบเบิดแดน
อันที่จังว่ามันเปลี่ยนอากาศ
งงเลยยังวะ
ออกสิลูก
จากฝนจากลมจากหนาว
อันนี้ไฟอันนั้น FC น้องนาโตเพิ่นติดตามอ้ายอันนั้นเพิ่นก็ ยังเปิดได้อยู่เนาะแม่เฒ่าเนาะ
ไฟโซลาร์
ได้อยู่แต่
ผู้เพิ่น
เซลล์
ว่ามัน
ช่วยเหลือตอนนั้นก็ยังใส่ได้อยู่
พอใส่ได้อยู่คันว่าบ่อันนี้ก็แม่ก็ว่าจะ ด้ามเบิดจังสิจะเลิกคือ
<laughs> บ่ทันเทบ่ทันเทท่านผู้ชม
โอ้หากก็สังเกต
น้ำหันแม่เฒ่าเอามากินหันต้มในเด้อน้ำ
ว่าอัน
ต้มที่นี่มันเฒ่าต้มนี่ต้มติ๊กๆที่น่ะยังไว้ให้ลูกกิน
เด้อ เด้อ เพราะว่าเพิ่นว่าบางทีต้มบ่ทันก็กินดิบเด้อท่านผู้ชม
ว่าต้มบ่ทันกินนี้มันบ่มีกระติกลูกว่าความซื่อ
น้ำห้วยน้ำนี่ โอ้บ่มีกระติกใส่บ่
นี่แตกบ่ได้เด้นี่
เบิ่งอันนั้นสิหามาให้สิหาของใส่กระตุกเนาะ
กระตุกใส่น้ำเฮานี่ได้บัดเฮาต้มแล้วเฮาอัดฝาไว้อันนี้
ตุกมาใส่ กระตุกน้ำ โดยพอได้ต้มได้กินแน่เนาะ
โดย
หากินน้ำมะพร้าวแซ่บอยู่บ่แหละบอกเพิ่นแหน่
อันที่ว่า แซ่บว่าติ
แซ่บ
แซ่บโอ้ยแซ่บ
นี่ผู้ขอดใหม่ท่านผู้ชม น้องอันแม่เฒ่าไขว่าสิให้ฮ้องเพลงสู่ฟังเนาะน้องเมฆเนาะมื้อนี้
เสียง
บ่ได้บ่
ฮะ
<laughs> เสียง
ได้ก็ได้แต่เพลงเดียวเนี่ยลูกเอ้ย
เพลงเดียวเพลงอีสา
เพลงเดียวก็รำขึ้นเฮือนซ่านคืออยู่เฮาแหละมันมีนะ
โอ้เพลงเพิ่นแต่งเองหั่นเด้
เอาเหยียบ
เพลงจนไป
เปอะตึงเปอะตึงเปอะ
อยากจะอยู่นำคือกันแล้วนะ
เออเอาน้องเมฆไปเต้นนะแม่ตบมือให้แม่เฒ่าเอาให้เพิ่นฮ้องเพลงให้ท่านผู้ชมฟังเอาให้แซนฟังเด้อ
โก้ โก้ย มาสนับสนุนโก้กีตาร์มาโก้
มายามแม่เฒ่าแน่เด้ อไผอีตนแม่เฒ่าก็สนับสนุนแม่เฒ่าได้ผลล้านหลายแท้
โก้ เอามา มา จมเจ้ยเบิ่งจักบาท
ๆอยู่ห่างไกลความเจริญผู้นี้อยากได้นมท่านผู้ชมเอ้ย
อืมจะได้นม
แม่เพิ่นว่าขอนม
ก่อนปีใหม่ก่อนที่ว่าลูกมา
เอานมกับข้าว
นมจะสำคัญเขากับนมเลยท่านผู้ชม
แม่น
นมกับผู้น้อยๆนี่เขากับผู้นี้แหละ หลายปากกินบ่พอกันแม่เฒ่าว่า แม่เฒ่าไปหาก็พอได้แต่หน่อไม้หากระป๋อมก็ยังมากิน
ก็ได้แต่หน่อไม้นี่หน่อไม้ก็บ่ทันออก
นี่ช่วงนี้แห้งหน่อไม้บ่ออก
ถ้ามันออกมาแล้วมันก็คือว่าอันน่ะพอได้กินไปลูกก็บ่ประมาท
เนี่ยมือ
ไอ้นางดาวอ่ะลูกอ่ะ
เอากินผู้นี้บ่พอ มาแต่ไสผู้นี้
นี่มาใหม่นะ
ผู้นี้หลานบ่แม่เฒ่า
ร้านคือการที่ถูกร้านเบิดน่ะจูบทอที่ลูก
มันจะเฮียนี่
ร้านเบิดน่ะลูกเอ้ย
เขาสิมัดเขามัดเลย
เพิ่นเห็นเพิ่นซองเพิ่นดีใจ
นี่จะลูกจะร้านน่ะลูกเอ้ยมาบ่ทันเบิดแล้วลูก
<laughs> กิน
แม่น
เดี๋ยวกินหนัก
ไปยังให้น้องกินนั่นในที่ตะนูน่าปัดกัดกินลูก
ให้น้องกินแน่
นี่ตะโจ้
เจ้อ
โอ้ผู้นี้ไหลบักม่วงวะผู้นี้
บอกมองไม่เถาเอามากันเดี๋ยวมาปันกันกินผู้เล็กผู้น้อยตำเจียวตำจูกระป๋องกระแป้มากก็กินไป
ดู
นะแต่กระป๋อมให้ตำปนกินกูมือดวงพักลูกเอ้ย
กระป๋อมพ่อไหลบ่แม่เฒ่า
ก็ได้อยู่นี่ไข่ที่นี่จะบ่ได้ไปของ
เออเดี๋ยวของกระป๋อมเป็นท่านผู้ชม จะได้จักโตแม่เฒ่า
ตัวเดียวนี่
ตัวเดียววะ
ของป้อมลูกมันนี่นะลูก
ไม่ของเพิ่นก็อยู่ปู่
ฮะ
ได้คุณไม่ของ
อืม
นี่ไม่ของเพิ่นเนี่ยนะบ่
อืม
มันเฮ็ดเป็นบวกนี่หน่อย
เฮ็ดหยังกินน่ะมื้อนี้
โอ้ยบ่ทันได้มีหยังสับพักกันนั่งอยู่นี่
เด้หุงข้าว
ว่าสิ ดูของเขาแล้วก็อันนี้
กินข้าวแซ่บๆมื้อนี้
โดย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 
กล้วยบักม่วง ไข่ท่านผู้ชม ดีแต่ว่าได้ยาดมมาให้แซนว่าเอายาดมให้แม่เฒ่าแหน่ ซ้ำเพิ่นหูเนาะซ้ำเพิ่นหูว่าแม่เฒ่าไข่ยังไง
อ๋อเพิ่นก็สิเบิ่งสภาพแม่เฒ่าเบิ่งสิแล้วนี่ก็ไม้นี่เฮ็ดแล้วมื้อนี้ลูกนี่หาลูกหาหลาน
อืม
ขอไม้เฮือนนังอันนี้เฮือนเพิ่นก่อบันเฮาไปอยู่กรรมดิ
โดย อื
เพิ่นคนมาขอเพิ่นมาใส่นี่
ม อืมก็พอได้อยู่กว้างนี่เด้แต่กี้นอนบ่พอกันหัว
นี่สังกะสีเนี่ยก็
แต่กี้
แต่กี้มีแต่อยู่บนหันท่านผู้ชม
อืม
มีแต่ฮอดแต่อยู่หันบ่นี้บ่มี
หอดแต่นี้ เอาเตียงที่นี่ใส่นี้บัดนี้ก็บ่มีแต่ว่าหาลูกหาหลานเฮ็ดให้นี่บ้านเฮ็ดตัวนี้
อืม
มื้อนี้เฮ็ดตัวนี้ขอแป้นข้าให้ดอกฟ้ามาเฮ็ดลูก เรื่องมาฝนตกแล้วญาติปวกกินก็ให้แม่กับป้ามาเอาต่อเอาขอเอาใหม่
อืม อืมดีแล้วเด้ไม้ก็แข็งแกร่งอยู่ แต่ว่าตัวนี้
เก็บน้ำมันนั่นได้ลูกเอ้ยมันมีมันก็โจม
เก็บระวังปวกมันกินต่อกันเด้อนี่แม่เฒ่า
อันนี้จังหวะ
ตัวปวกบ่ต้องเอามาใส่ก็ได้
คือมันจะออกบ่ได้ละเขาก็ออกบ่ได้
อืม
แต่ว่ามันอยู่เทิงน่ะมันบ่ปานใดดอก
โดย
ก็มันอยู่ในพื้นดินนะมันขึ้น
นี่เด้แม่เฒ่าเพิ่นต้มน้ำ
ต้นน้ำมันติ
พอได้กันหมอจังซี่ก็กินบ่พอกันท่านผู้ชมเพิ่นอยากได้แบบกระตุกพอได้ ต้มแล้วแล้วก็หายใส่กระตุกไว้ ไก่แน่ นี่ ไก่ ไก่แม่เฒ่าบ่นี่
โดย
โอ้ไก่เพิ่นมีตัวเดียวท่านผู้ชมพวมฟัก ไอ้แซนว่าสิซื้อไก่ให้สงสัยเพิ่นลืมบ่จัก แล้วสิถามเพิ่นให้ไหมแม่เฒ่าเอ้ย นี่เขาเจ้ากะ อันนี้
ขอไก่เพิ่นให้ค่ะลูกเอ้ยไก่แม่หนึงก็มาแตกแม่แตกก็
อืม นี่ไม้ของกระป๋อมเพิ่น นี่ก็จะมีเฮือนเขาเจ้าอยู่ข้างกันก็พอได้อบอุ่นกันท่านผู้ชมเอ้ย ร้านแม่เฒ่าแท้จริงแหละมี8คนเนาะแต่ว่ามี ลูกหลานเขาเจ้าปนกันแด่แต่ว่าแม่เฒ่าเพิ่นก็ฮักแพง มีหยังเพิ่นก็อยากแบ่งให้เขาเจ้ากินคือกันเนาะ แต่ว่ามื้อนี้เราซื้อน้ำมะพร้าวมา12ป๋อง12ตุก ร้านแม่เฒ่ามี8คนเนาะแต่ว่ามันก็เหลือแล้วก็แบ่งให้เขาเจ้านำ
จะว่า
เด้
เจ้าเบิ่งเอาให้นี่เขาว่ายังไง กูจะว่า
น้องเมย์เพิ่นปลูกผักอันนี้ ผักบัว ผักบัวแคะมันบ่ใหญ่เนาะ คือสิเป็นดินแข็ง บ่ใหญ่ ผักบัวผักอีสานผักหยังนี่เอื้อย
ใช่
ผักหยังนี่
พักเบี้ย
ผักเบี้ยกินจังได
เฮ็ดใส่ออมก็ได้ลวกกินกับป่น
โอ้ลวกกินกับป่นแล้วก็เฮ็ดใส่ออม
แม่น
ซื้อผักเบี้ยท่านผู้ชม
เออ
บ้านน้องเมย์ก็มีแต่ว่าบ่กินจักเทื่อ
โอ้น้องเมย์กินบ่เป็นน้องนาก็กินบ่เป็นคือกัน
น้อง แม่นเพราะว่ายามน้อยน้องเมย์เคยเก็บมาขายอันนี้เก็บมาขายริมมัคคลาด
เออ เอออันนี้ได้เอื้อยผักหยัง
ว่ากูว่าอีเซ่บะ
ผักขม
ผักขม
แม่น
ผักขมท่านผู้ชม
พระโหมพระคา
ผมผักขาด
อันนี้เด้
ผักขาด
โอ้นี่ผักขาด
แม่เอาใส่ออมนี่ผักขาด
เออเห็ดออมใส่ออมกินท่านผู้ชม ขอไก่ขึ้นมาหนาหักแท้ <laughs> ขอไก่
พุ่งนี่ไม่ได้
กีนี่ม่วนเลยเอาขายหน้าบ้านแหละ
นี่ขอไก่น้องมี่เพิ่นย่างเข้าไปนอนในนี่ไปฝากไป
เขาว่า
พูดนี่ไม่ได้
เนาะ
ไก่คือกัน
เฮ็ดแนวสั่นขายก็จะว่าขายเอาผักที่มันกินได้ที่มาขาย ก็จะอยู่เป็นอะนะ
อืม อืม
ก็จะว่ายุ่มบ่เอาผักที่ว่ากินได้มาสั่น
อืม
ก็จะบ่ฮู้ว่าลิ้นเครื่องขลาด เครื่องขลาดไปว่าหยัง
เครื่องขึ้นน้อยบ้านน้องนาเอิ้นเครื่องขึ้นน้อย
เอา
ท่านผู้ชมมีดเพิ่นคักขนาดมีดแม่เฒ่าไปหาผักของบ่
หาหน่อไม้หาเห็ดนั่นเลย
หาเห็ดเพิ่นเห็ดโชกไก่คักขนาดนั้นน้องเมย์เนาะ
แม่น
เอาป้องกันไปว่าเนาะเสือตกใส่กาใส่แกงแห้งหาย
บ๊ายบายปีหนึ่งหัวตีโด อันที่สอง
แม่น
โอ้เพิ่นป้องกัน
เขาจะมาเฮ็ดจั่งซี้แล้วก็เอาคาบใส่แอว
โอ้ใส่แอวบ่แม่เฒ่า
บ่ได้เฮ็ดต้องติใส่กระตาเฮาติ
โอ้ใส่กระตากระบุงเพิ่นเอาไปเด้ อ่ะขนอนกับสิกลับเด้อบัดนี้เด้อ
โดยโดยโดยจ้าตัวลูกแทนเลยก็อยู่ดีไม่แห้งเด้อลูกเด้อ
ขอบใจไอ้แซนช่วยเหลือแม่เฒ่าเด้อ ขอบใจเพิ่นแน่หลายๆขอบใจเพิ่นเด้อ
มาลูกมามาใกล้ๆลูกมามา มาสิยามา มาเอาจะเพลงหนึ่งเนาะ
โอ้ยแม่เฒ่าสิห้องเพลงทุกฟังตบมือท่านผู้ชม
เออเอามา ตบมือเด้อลูก
ตบมือให้แม่เฒ่าบ๊ายบายตบมือให้แม่เฒ่ามื้อหน้าได้กินขนมอีกเด้อเอา
เฮือนซานเคยอยู่อายเคยนอน
เออ
บัดนี้ให้มาจากจร แสนอาวรณ์นอนเศร้า ช่วงไหน ยามแดงยามเศร้า ยามเข้า ห้องนอนมองใจ
ฮึบ
เออ
ทุกวันน้องเหมือนคนไข้
ฮึบ
ทรมานใจทรมานกาย ยินเสียงลูกเอินหาพ่อยามนอน เสียงลูกผูกพันสังวรเป็นอนุสรณ์เพื่อความช้ำใจ
เฮ้ย เฮ้ย
คนใดตัวน้องจึงเมินหนีไป สุดกรรมที่หายสั่งไว้จะไหนอภัยแก่ใจอายนะ
อาปียอนเตน
ความหนัก ให้อภัยแก่ใจอายนะ
เออขอโทษขอโทษ
อายเหมือนต่อชาติเพื่อนเกตนาปวงชน ก็เหมือนละอายเป็นคนกาลูกแม่ตนกายชาติประชา อ้าวขอบคุณขอบใจหลายเด้
เอ
อลูกแจ้นเลย
อเพลงมีทำนองขนาดเด้อทำนองดีเด้อ
ให้เจ้าอยู่ดีมีแห้งสุขภาพเข้มแข็งเด้อลูกมีเหมือนควันเยินให้เจะโชคดีเด้อด่าเอ้ย
เนื้อหาดีเนาะ อืม
ถือเลขถือเบอร์ด้วยเฮ้ยเรื่องเงินโอ้เขาบอกว่าเรื่องเลขดอกลูกเขาจะเป็นนักการกี่ตัว
เออบอกเพิ่นแน่บอกเพิ่นแน่
โอ้โหจะ
อันนั้นอวยพรก็ได้อวยพรให้เพิ่นเฮงเพิ่นถือเลขเพิ่นมักซื้อเลขได้ทานผู้ชมเนาะท่านผู้ชมเนาะ
บัวใจให้พรถือเลขถือเบอร์เด้
อ่า
อลูกเอ้ยลูกแซนเด้อให้เจ้าอยู่ดีมีแห้ง
เอาโตยังแหน่มีโตดีมื้อนี้เอาบางทีเพิ่นดวงเข้ากันเนาะแม่เฒ่าเนาะ
โอ้ย
<laughs> บางทีดวงเข้ากันบอกท่านผู้ชมแน่
จักสิซื้ออีสังลูกเขาก็บ่จักสิว่า
โตเอาใบเป็นโตสัตว์ก็ได้ ใบเป็นโตสัตว์เอา โตแบบไหน
มันอยู่นี่มันบ่ได้คือเห็นเด็กสังจักสิว่าโตสัตว์ฉันเลยบ่จักสิว่าลูก
โตแบบไหน เห็นแต่กระป๋อมท่านผู้ชม <laughs> ไปหาแต่กระป๋อมแต่ละมื้อเนาะ
เห็นแต่กระปอม
เออ
แหมมันเน่ามัน
บ่ได้คิดที่ใจลูก สาธุแม่เฒ่าบ่จักบอกลูกแฟนเอ้ย
ซื้อหยังก็ให้ถือซะเนาะแม่เฒ่าเนาะมีแต่ให้แห้งเนาะ
มีแต่ว่าว่าใจป้อนลูกให้มันมานิ่งๆให้อยู่ดีมีแฮง
เออแห้งที่เบิ่งแม่เฒ่าอยู
ส่งท้ายปี่เก่ารับตอนปีใหม่ให้สุขภาพเข้มแข็งเด้อลูกเอ้ย
เบิดทุกผู้ทุกคนโดย โดย
อายุมันควรยืน
สาธุ
ไปทางใดก็ให้ฮอดถึงซ่านบ่ให้มีเหตุมีร่างถึงหนูถึงตัวแต่เด้อลูกเอ้ยสาธุ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายนะลูกบ๊ายบาย
บ๊ายบายเพิ่นแน่ บ๊ายบายดีใจบ่สาวมายาม
โดยโดยโดย
โดยที่ลูก
เออดีใจ
ดีใจแล้วนางสมอใจแม่เห็นมากได้เป็น
เอ อ
จ้าบ๊ายบาย
สุขมาก
แม่นเห็นมาก
บ๊ายบายลูกบ๊ายบาย
เห็นมากบ่ได้เพิ่นเด่นท่านผู้ชม
เดือนมีนามาแล้ว
ตัวได้ไปตัว
ผู้นี้สู้ๆเด้อผู้นี้อยากได้นุ่มท่านผู้ชมเอ้ยแต่อีตนตั้งชื่อให้แล้วบ่ได้เอื้อย
ซื้อตังแล้ว
สุสนาง
แม่เฒ่าฮ้องเพลงให้ฟังมื้อนี้ก็ขอบใจหลายๆเด้
โดย
อสงสัยคิดฮอดผัวบ่จักแม่เฒ่านี่ <laughs> ทำนองแบบคิดฮอดผัวค่อย
โอ้ยลูกเอ้ย อย่างว่าคืนฮอดก็คืนฮอดอยู่ดอกเนาะจักเฮ็ดจะได้มันนี้จากกันถึง10
เอ อ
กว่าปีสิเข้าเศร้าเด้
โอ
มันน่ะเลยก็บ่ว่าคิดอยู่ดอกคือบ่คิดมันเฮิงเด้อลูก
้ โดย
เฮาคิดแต่ว่าเฮาสิกินมื้อหน้านี่
โดย
ให้ลูกให้หลานเฮานี่ต่อสู้
เด้ ซ้ำสีหนึ่งเขากินนะกล้วยกินบักไม้ใช่เด้อแม่เฒ่าเด้อเห็นบ่ผู้หันเห็นบ่ผู้
โดย สาธุ อ่ะ เห็นแล้วเห็นแล้ว
บ๊ายบายกลับก่อนบัดนี้สู้ๆ
กันเป็นแก่กันบ๊ายบาย สู้สู้สู้ลูกสู้